สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรามีวิธีการทำบราวนี่สุดอร่อยมาฝากกันค่ะ สูตรนี้รับรองว่าง่ายมากๆ ใช้ส่วนผสมแค่หกอย่างค่ะ และเรามีวิธีการทำทั้งกับเครื่องทำบราวนี่และก็เตาอบด้วย จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราจะนำน้ำมันพืช สองร้อยสี่สิบ กรัม ตุ๋นบนเตาให้ร้อนก่อนนะคะ พอน้ำมันพืชของเราร้อนแล้ว ขั้นตอนถัดมาเราจะตามด้วยผงโกโก้ หนึ่งร้อยสิบ กรัมค่ะ แล้วเราก็จะค่อยๆคนให้เข้ากันนะคะ เราจะคนไปเรื่อยๆ จนกว่าโกโก้ของเราจะละลาย ถ้าโกโก้ของเราละลายแล้วก็เป็นอันใช้ได้ ปิดไฟได้เลยค่ะ และพอผงโกโก้ละลาย เราจะไปทำขั้นตอนถัดไปกันค่ะ เราใช้ไข่ไก่เบอร์สอง จำนวน ห้า ฟองนะคะ ถัดมาตามด้วยน้ำตาลทราย สี่ร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชา แล้วเราก็จะตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ การที่เราตีส่วนผสมเราจะตีจนกว่าน้ำตาลจะละลาย เราจะนำส่วนผสมทั้งหมดตั้งหม้อตุ๋นแล้วก็คนจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ เอาแค่พอน้ำตาลละลายเราก็จะพอได้เลยค่ะ และในขั้นตอนถัดมาพอน้ำตาลของเราละลายแล้ว เราก็จะนำมาผสมกับผงโกโก้ที่เราได้เตรียมไว้ค่ะ เราก็จะตีส่วนผสมให้เขาเข้ากันนะคะ ถัดมาส่วนผสมเราจะตามด้วยแป้งสาลีตราดาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมค่ะ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ แล้วก็ค่อยๆตะล่อมให้เข้ากันค่ะเราจะทำเบาๆ ค่อยๆตะล่อมนะคะ เอาแค่พอให้เนื้อเข้ากัน ไม่ต้องทำนานนะคะ นี่ค่ะ ได้เนื้อประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ในครั้งแรกเดี๋ยวเราจะทำโดยใช้เครื่องบราวนี่ทำให้ดูก่อนนะคะ ขั้นแรกเราจะต้องวอร์มเตากันก่อนค่ะ และนำแม่พิมพ์มาทาน้ำมันหรือว่าทาเนยเล็กน้อยนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาหยอดบราวนี่กันค่ะ พอเราหยอดบราวนี่ลงไป เราสามารถตกแต่งหน้าได้ตามใจชอบเลยนะคะ ในที่นี้เราจะใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์และแอลมอนด์สไลด์ค่ะ ซึ่งก่อนนำมาใช้ต้องอบก่อนนะคะ และนอกจากนั้นแล้วเรายังสามารถตกแต่งด้วยผลไม้อบแห้ง หรือว่าลูกเกด หรือว่าแคนเบอรี่ สามารถตกแต่งได้ตามใจชอบ และปริมาณตามใจชอบได้เลยนะคะ และตอนนี้บราวนี่ของเราก็พร้อมที่จะเข้าเครื่องแล้วค่ะ ก่อนที่จะนำเข้าเครื่องให้เราเคาะพิมพ์สักสองครั้งนะคะ เราใช้เวลาในการเข้าเครื่องทั้งหมด สิบหก นาที ในการที่จะดูว่าขนมบราวนี่ของเราใช้ได้แล้วหรือยัง ให้เรานำไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปนะคะ ถ้าไม่มีเนื้อติดขึ้นมา ก็แปลว่าสุกใช้ได้แล้วค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ไม่มีเครื่องทำบราวนี่ไม่ต้องกังวลนะคะ เราสามารถนำบราวนี่ของเราเข้าเตาอบได้ตามปกติเลยค่ะ โดยเราจะเทบราวนี่ใส่ถาด อบด้วยไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา อบเป็นเวลา สามสิบ นาทีนะคะ และตอนนี้บราวนี่ของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยค่ะ หน้าฟิล์มสวยงามมากๆ สีสันน่ารับประทาน รับรองว่ารสชาติอร่อยทำออกมาแล้วถูกใจทุกเพศทุกวัยขายดีมากๆแน่นอนค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาแนะนำกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ